พระธุดงค์ทรงกรด ตะวันก็หมดแสงส่อง อาศัยโคมทองจันทราที่ลอยขึ้นมายอดเขา ฝ่ายว่าสองยายตา เกิดศรัทธาสงสาร พระผู้พิกขาจารจะขาดอาหารมื้อเช้า ดงกันดารย่านนี้ หรือก็ไม่มีบ้านอื่น ข้าวจะกล้ำน้ำจะกลืนจะมีใครยื่นให้เรา พวกฟักแฟงแตงกวาของเราก็มาตายหมด นึกสงสารพระโจทย์ทั้งสองกำสดโศกเศร้า สักครู่หนึ่งตาจึงเอ่ยนี่แน่ยายเอ่ยตอนแจ้ง ต้องเชือดแม่ไก่แล้วแกงฝ่ายยายไม่แย่งตาเท่า ฝ่ายแม่ไก่ได้ยิน น้ำตารินหลั่งไหล ครั้นจะรีบหนีไป ก็คงต้องตายเปล่าๆอนิจจาแม่ไก่ ยังมีน้ำใจรู้คุณ ที่ยายตาการุณคิดแทนคุณเม็ดข้าว น้ำตาไหลเรียกลูกเข้ามาซุกซอกอก น้ำตาแม่ไก่ไหลตกในหัวอกปวดร้าวอาปากออกบอกลูกแม่ต้องถูกตาเชือด คอยดูนะเลือดแม่ไหล พรุ่งนี้ต้องตายจากเจ้า มาเถอะลูกมาสุกอก ให้แม่กกก่อนตายแม่ขอกกเป็นครั้งสุดท้ายแม่ต้องตายตอนเช้า อย่าทะเลาะเบาะแวงอย่าขัดแย้งเหยียดยัน จงรู้จักรักกันอย่าพลุนพลันสะเพร่า เจ้าตัวใหญ่สายสวัสดอย่าเกลียวกราดน้องๆจงปกครองดูแล ให้เหมือนดังแม่เลี้ยงเจ้า น่าสงสารแม่ไก่ น้ำตาไหลสอนลูกเช้าก็ถูกตาเชือด ต้องหลั่งเลือดนองเล้า ส่วนลูกไก่ทั้งเจ็ด เหมือนถูกเด็ดดวงใจ จึงพากันโดดเข้ากองไฟตายตามแม่ไก่ดังกล่าว ด้วยอานิสงส์ใจประเสริฐลูกไก่ไปเกิด เป็นดาว